เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตอน ข้าวหอมกระดังงา พลิกฟื้นนาร้าง ปลูกข้าวประจำถิ่นตากใบ ข้าวหอมกระดังงา อัตลักษณ์ตากใบนราธิวาส จากการสำรวจความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวของเกษตรกรในจังหวัดนราธิวาส เพื่อรองรับการดำเนินงานในโครงการฟื้นฟูนาร้าง เพื่อการปลูกข้าวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยศูนย์วิจัยข้าวปัตตานี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พบว่าข้าวหอมกระดังงา เป็นพันธุ์ข้าวที่เกษตรกรมีความต้องการเมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์เพื่อนำมาปลูกมากที่สุด ข้าวหอมกระดังงา เป็นพันธุ์ข้าวเจ้าพื้นเมือง ที่มีการปลูกในจังหวัดนราธิวาสมาอย่างยาวนาน พื้นที่ปลูกส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอตากใบ โดยจุดเด่นของข้าวพันธุ์นี้จะมีกลิ่นหอม คล้ายดอกกระดังงา ตั้งแต่ออกรวง จนกระทั่งนำไปหุง เมล็ดข้าวมีสีน้ำตาลเข้ม ข้าวกล้องมีสีแดง และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ปริมาณโปรตีน ธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระมากในข้าวกล้อง ข้าวกล้องงอกมีปริมาณไขมัน สังกะสี แคลเซียม สารกาบา และสารกลุ่มวิตามินอีกมากมาย เป็นที่นิยมของกลุ่มผู้บริโภคข้าวเพื่อสุขภาพ ในอดีต ชาวบ้านนิยมปลูกไว้เพื่อหุงนำไปถวายพระสงฆ์ นอกจากนี้ยังสงวนไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เมื่อเหลือก็ไม่ได้เอาไปขายที่ไหน เพราะทุกบ้านก็ทำนาเหมือนกันหมด ตลาดข้างนอกก็ยังไม่มี เมื่อมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนากรอำเภอ เกษตรอำเภอ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จึงเกิดการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหลายกลุ่ม กลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็ง ได้แก่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางขุนทองพัฒนา ตำบลบางขุนทอง ที่มีการรวมตัวกันปลูกข้าวพันธุ์หอมกระดังงา และนำมาแปรรูปเป็นข้าวกล้อง และแป้งข้าวหอมกระดังงาบรรจุถุง เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกอิฐ โคกใน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกมะม่วง กลุ่มแม่บ้านนารีสามัคคีธรรม ตำบลพร่อน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรข้าวบ้านมอคอ ตำบลโคสิต และกลุ่มสตรีข้าวซ้อมมือบ้านตอหลัง ตำบลตันหยงลิมอ อำเภอระแงะ นอกจากจะสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มชาวบ้านแล้ว ยังได้พลิกฟื้นอาชีพการทำนาที่กำลังถูกปล่อยทิ้งร้าง ให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง ซึ่งเป็นการสืบสานภูมิปัญญา และรักษาพันธุ์ข้าวที่มีลักษณะเฉพาะพื้นที่อำเภอตากใบ จากคุณค่าของข้าวหอมกระดังงา ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของจังหวัด ใครที่ได้ลิ้มลองจะติดใจในรสชาติ ซึ่งถูกนำไปเป็นของฝาก จึงเกิดแนวคิดที่จะแปรรูปเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกร การนำแป้งข้าวหอมกระดังงามาใช้ประโยชน์ นอกจากการทำขนมจีนแบบดั้งเดิม จึงเพิ่มแนวคิดการทำเมนูเบเกอรี่ ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี ทั้งในด้านรสชาติและโภชนาการ อาทิเช่น พิซซ่าที่ทำมาจากข้าวหอมกระดังงา วาฟเฟิล ขนมปังไส้กรอก เอแคลร์ เป็นของกินเล่นที่ให้รสชาติคุ้นเคยในแบบแปลกใหม่ ถูกใจชาวสามจังหวัดและเป็นของฝากที่ไม่เหมือนใคร เพราะมีที่นราธิวาสที่เดียวเท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร